สวัสดีครับ ผม WEERASAKRECK วงประเสริฐ ตัวแทนสหพันธ์มวยไทยอาชีพโลกประจำประเทศญี่ปุ่นนะครับ ตอนนี้ ผมก็มาทำมวยที่ประเทศไทยนะครับ เป็นค่ายมวย ค่ายแรกที่หลังเวสเกต นะครับ รัตนาธิเบศร์ครับ6/2เผื่อใครสนใจก็ยินดีนะครับ สำหรับที่ประเทศญี่ปุ่น ผมก็มียิมทั้งหมดอยู่ 9 แห่งนะครับ แล้วก็ พอดีไปอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น 30 ปี เพิ่งกลับมาครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ที่กลับมาสร้างค่ายมวยที่ประเทศไทย ก็อยากจะส่งเสริมให้เยาวชน หันเหมาเล่นการกีฬาแล้วก็หนีพ้นยาเสพติด แล้วก็ส่งเสริมเยาวชนให้มีอาชีพ และส่งเสริมเทรนเนอร์นักมวยเก่าให้ไป สอนมวยที่ต่างประเทศนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ สำหรับค่ายมวย WEERASAKRECK ที่หมู่บ้านรัตนาธิเบศร์แห่งนี้ เราไม่ใช่ว่าฝึกฝนเฉพาะ อาชีพอย่างเดียว คนที่มาเรียนก็คือมาออกกำลังกาย มาลดหุ่นหรือต้องการชกเพื่ออาชีพ เราก็ยินดีนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ก็ติดต่อทาง Facebook แล้วก็ เบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ ขอบคุณครับ